G8 2.0 นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ นี่นะฮะ และตอนนี้ใช้แก๊สด้วย จูนแก๊ส LPG versus Real Time นะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊ส versus นะฮะ LPG versus คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะฮะ ก็เคยทำโปร 5,000 ไปแล้ว วันนี้ก็อัปเดตไฟล์ 2024 ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จูนแก๊ส LPG Real Time เพิ่มเติมนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ Speed test นะครับ Accord G8 2.0 เดิมสนิทนะฮะ คันนี้เคย remap ไปแล้ว วันนี้เพิ่มจูนแก๊ส LPG versus Real Time นะฮะ มาเปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป แก๊สก็มันได้นะจ๊ะ ต่อเกียร์เดียด้วย ขามานี่มาแบบ บางๆเลยอะ ต่ออีกหน่อย อย่างพิวว่าบอกเลย โอเค อันนี้ก็พร้อมอัปเดตไฟล์จูนปี 2024 นะฮะ ลูกค้าเก่านะฮะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G8 2.0 แล้วใช้ LPG เป็นหลักนะครับ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างบ้างนะฮะ พีจูนรับจูนแก๊สคันละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทในที่นี้คือผมใช้ AF เป็นตัวเก็บ Data Log นะฮะ จูนเหมือนจูนรถน้ำมันหมดทุกอย่างนะฮะ ไม่ใช่ราคา 400-500 บาทที่เบิ้ลอยู่กับที่นะครับ ออโต้จูนไม่ใช่นะฮะ แตกต่างกันนะครับ งานคนละแบบกันนะฮะ แล้วผมจูนตามขาคันเร่ง จูนสดจูนถนนนะฮะ วิ่งถนนจูนทุกคันนะครับ ให้ได้ส่วนผสมที่ดีที่สุด แล้วรถจะมีกำลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนเรื่องประหยัดด้วยนะครับ การจูนบางไม่ได้ทำให้รถประหยัดขึ้นนะฮะ เผลอๆจะกินกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็เป็นอันตรายต่อบ่าวาล์วด้วย บ่าวาล์วมันก็จะไปไวนะครับ วาล์วจะไปไวนะฮะ ก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะฮะ รับแต่งานจูนอย่างเดียว รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ แก๊สผมก็รับนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok พิมพ์พีจูน remap Honda เจอทั้ง 4 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ขอบคุณครับ